มะม่วงดองชาววังเจ้าดังใน TikTok มาเปิดตะกร้าแล้วขนาด สามร้อยห้าสิบ กรัมทุกคน มาแซ่บๆนำกันครับ นี่ จิ้มกับพริกเกลือ อืม อืม กรอบเปรี้ยวเค็มติดหวานนิดๆทุกคน อืม แซ่บๆ อืม พริกเกลือ แซ่บมาก อืม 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 ทุกคนอืม อืม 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 พริกเกลือกับแซ่บทุกคนเผ็ดเค็มหวาน อันนี้เป็นพริกเกลือสูตรดั้งเดิมทุกคน อืม ปาดบะม่วงกรอบมาก อืม ปาดมาเด้อทุกคน แซ่บๆนำกัน อืม อืม มาดูพริกเกลือลาวทุกคน ปาด อืม อืม นัวมากเผ็ดเค็มหวาน อืม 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 สูตรกะปิแห้งทุกคนอืม อ๋อ อืม หอมกะปิมากทุกคน โอ้ยโอ้ย เนี่ย อืม อือหือ อ๋อ ปลากะปิก็แซ่บทุกคน อืม อืม รสบ๊วย พริกเกลือรสบ๊วยทุกคนนะ อืม ก่อน อืม อืม เนาะ ปลาพริกเกลือคือแบบ คือแซ่บทุกอันเลยทุกคนบอกเลย แบบอืมนี่ น้ำปลาหวานชอบมาก อืม นี่ทุกคนคุยเอ้ย นี่ทุกคนน้ำปลาหวานชอบมากนี่คุยไปหลายๆเลยทุกคนนี่โอ้โห อืม อืม ป๊อดกุ้งเน้นๆเลยอ่ะ อืม มะม่วงแช่เย็นๆแซ่บมากทุกคน พริกเกลือคือแบบ แซ่บแซ่บทุกสูตรเลยทุกคนนี่ บ๊วย อืม บาดเข้ากับบักม่วง ทุกสูตรเลยทุกคน แซ่บมากบอกเลย เนี่ยพริกเกลือลาวอันนี้ก็แบบ อืม อร่อยทุกคน อืม มากะปิทุกคนกะปิแห้ง อืม อือหือ หอมกะปิอ่ะ นี่สูตรดั้งเดิมทุกคน สูตรดั้งเดิม จะเป็นเหมือนที่เขาแถมมาให้ทุกคนดูนี่เหมือนกันเป๊ะเลย อร่อยแซ่บเหมือนกันทุกคน อืม อือหือ